สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง ไอซ์ ชาแนล นะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็นานเหมือนกันนะฮะที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับพอดี ไม่เคยว่างนั่นเพื่อแล้วก็กล้องก็ไม่ค่อยอำนวยนะครับเราตอนนี้จัดใหม่หมดแล้ว โอเคก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปแบบชิวๆก่อนเลยนะครับ เปิดมาคลิปแรก ไม่ใช่คลิปแรกหรอกก็เหมือนว่าห่างหายไปนานแล้วเนาะก็ไม่รู้จะคนดูจะอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ใครเข้ามาดูก็ ฝากขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเควันนี้นะผมจะพาเพื่อนนะครับ ไป ตกปลานะครับ จะทำคลิปแบบว่า real time นะครับ วิถีชีวิตของผมเองนะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป เป็นตีปลอมนะครับแถวบ้านผมนะครับ เอาบรรยากาศอะไรเงี้ยนะครับแบบ ตีปลอมแล้วทำคลิปชิวๆเลยนะครับ ผมชอบวิถีชีวิตแบบนี้นะครับบางทีคิดคอนเทนต์ไม่ออกด้วยแต่ก็อยากลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ชวบโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ของที่ผมมานะ เตรียมมาก็ ไม่มีอะไรแล้ว เป็นของกินนะ กลัวอดนะนี่จะเป็นเหยื่อที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ จะเป็นกบยางนี่จะเป็น นานนั่นนะเหยื่อตัวนี้เห็นไหมขาดหมดแล้วนะ นี่ กิบก็ไม่มี นะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นหมายนะอันนี้ไม่ใช่บ่อใครนะครับ เป็น เหมือนหลาที่เขาดึงน้ำเข้านานะครับ มันเป็นหลาที่ดึงน้ำเข้านา แล้วก็ ตอนแรกอะน้ำมันแห้งตรงนี้น้ำมันแห้งไปนะครับเห็นไหมมันต่อมาจากแม่น้ำเพื่อนๆต่อมาจากแม่น้ำตอนแรกน้ำมันแห้งยิ่งกว่านี้อีกแล้วเขาก็ดึงน้ำเข้ามา แต่ผมก็ไม่เคยนะ มาตีบ่อยแต่ผมก็ไม่เคยได้สักทีนะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนี่ยจะมีตัวเปล่าไม่รู้ มีคนเลี้ยงแพะอยู่ด้วย เห็นนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ทำคลิปแบบชิวๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา เป็นอะไรไปเรื่อยเปื่อย ครับประมาณนี้ นี่น้ำเนี่ยน้ำไหลไหม น้ำไหลลงนะครับ นี่จะเป็นคลองต่อแม่น้ำมานะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนลอง ตีเล่นดูด้วยว่า เล่น กัดนะเพื่อนๆ กัดแต่ผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นู่นอะอยู่ในช่องนู้นเลยอะ นู่นอะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ตกมาพักนึงแล้วไม่มีวี่แววเลยแล้วก็แพะกวนด้วย เนี่ย เฮ้ย แพะมากวนตอนแรกมันกัดอยู่ตรงโน้นนะครับมันกัดอยู่ตรงโน้นอะ ดูดิ แล้วก็มีคนมาตีนะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เหยื่อผมมันชอบติดว่ะเพื่อนๆเหยื่อผมมันชอบติดไอ้เนี่ย มันเหมือนมันมีเบ็ดโผล่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยมันเหมือนมันมีเบ็ดโผล่แล้วมันก็ติดนะครับ มันก็เข้าสุดนะพอมันดึงเข้าสุดแล้วมันก็ถอยออกมา เบ็ดมันชอบติดสวะน้ำนะครับประมาณนี้ คือ ร้อนมากนะเพื่อน ก็คลิปนี้ก็ ยังไม่จบนะฮะยาวๆเลยผมจะทำยาวๆเลย ดูดิ เขาตีใหญ่เลย แต่มันจะดูเหมือนหลานะตรงนี้แต่มันก็เป็นหลาแหละแต่ว่าไม่มีใครห่วงนะครับ แต่คนอื่นมาผมไม่รู้นะแต่ว่า มันอยู่ข้างบ้านผมไง ผมมาตีได้นะครับ ไม่ใช่ดิไม่ใช่งั้น แบบเหมือนยังไง ก็คือก็ตีได้หมดเนี่ยมันก็ไม่ห่วงมันก็เป็นน้ำเข้านาแต่ถ้าคนอื่นผ่านมาแบบไม่ใช่เจ้าถิ่นแบบไม่ใช่คนพื้นที่อ่ะ ก็จะเหมือนสระนะครับเพราะว่าถนนมันอยู่ข้างนอกเห็นไหม แล้วมันก็จะเข้ามาทางนาเห็นปะ นี่เราจะเป็นหลายไหม นี่กัน นู่น นาพี่ชายผมนะครับ มานี้ อันนี้นาลูกพี่บาลูเกียว เฮ้ยผมจะลองตีดูนะเรื่อยๆไป อ้วนดูเยอะดิ มันชอบติดตัววะตั้งแต่ผมต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย นะเห็นไหม ตูดมันเสียแล้วเหยื่อมันเสียแล้วด้วย แล้วผมต้องจัดใหม่สักตัวละนี่มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหม แต่เบ็ดมันโผล่ไงเบ็ดช่วงบนมันโผล่เห็นไหม ลองดู ตัวนั้นหายไปเลยเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองเดินเลาะไปฝั่งโน้นแม่งเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมกินน้ำก่อน เอามาพร้อมเลย แต่บ้านก็อยู่แค่นี้นะ บ่าย พาเพื่อนเดินเข้าไป นี่ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ขยับมาที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ได้แล้วเห็นปะดูดิ แต่แม่งติดปลาอยู่ เต็มปากเลยนะฮะเราก็ดึงตื้อไว้ ดึงตื้อไว้ ตื้อไว้ ตื้อไว้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บสายก่อนเฮ้ย เฮ้ย ตื้อไว้นะครับ พอมันดิ้นแล้วก็ ขึ้น สายสวยอยู่นะเนี่ย สายสวยอยู่นะครับตัวนี้ กูกว่าจะได้นะครับเพื่อน กัดเข้าไปเต็มปากเลยตัวนี้เห็นไหม ดูดิแล้วผมจะออกไงผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย เดี๋ยวนะฮะ ขากล้องก็อยู่นู่นนะ แป๊บนึง ไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่าเพื่อน ดูดิ ขออนุญาตทานหนังนี่ฮะ ปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่นะครับดูดิ กัดกบยางนะครับ ตีไปหลายไม้อยู่อะ เนี่ย จะหลุดละ ซ้ำๆดูนะครับ ตอนแรกอ่ะไอคนที่มาเมื่อกี้เนี่ยมันตีตรงเนี้ยยืนตีตรงที่ผมได้เนี่ย แต่ว่าเขาตีฝั่งโน้นนะครับแล้วผมก็ เดินมาฝั่งนี้ ไม่ได้แย่งเขานะผมก็ลองเดินขยับขยับมาดูอ่ะ ก็ได้ผลนะครับเดี๋ยวจะลอง ว่าตีเรื่อยๆนะครับก็ EP นี้ผมว่าน่าจะนานไปละ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนี่กับปลาช่อนวันนี้เราได้ปลาช่อนไปแล้ว ตอนนี้วันนี้ตามล่าสำเร็จนะครับโอเคยังไงก็คลิปหน้าใครอยากให้ผมดูผมล่าปลาช่อนที่นี่ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะมีคนดูเปล่าไม่รู้ต้องลงคลิปแรก โอเคเดี๋ยวผมขอตัว ไป ลองตีต่อก่อนนะครับโอเคยังไงก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า